สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher จอยในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ Teacher จอยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้จักสระอาค่ะ เป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้สระค่ะ สระอะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ สระอะไรเอ่ย หน้าตาคล้ายกับไม้เท้าของคุณตา เก่งมากค่ะ สระอานั่นเอง แล้วสระอายังคล้ายกับลูกอมของคุณลุงซานต้าด้วยนะคะ มีลักษณะโค้งๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาของสระอาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ตำแหน่งของสระอาจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นค่ะ อย่างเช่น กอากา สระอาต้องตามหลังพยัญชนะนั่นเอง เรามาฝึกผสมคำที่มีสระอากันนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกับ teacher นะคะ กออากา กออากา กาก็คือกาต้มน้ำหรือว่านกอีกานั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ ตออาตา ตออาตา ตาก็คือคุณตาของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตาที่เราเอาไว้มองดูนะคะ คำต่อไป ยออายา ยออายา ยาก็คือยาที่เราไว้ทานเวลาที่เด็กๆไม่สบายนะคะ คำต่อไปนะคะ งออางา งออางา งาหมายถึงเมล็ดงาที่คุณแม่ใช้ทำอาหาร หรือว่าจะเป็นงาช้างนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ นออานา นออานา นาก็คือทุ่งนาที่ชาวนากำลังทำนาหรือปลูกข้าวนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ ลออาลา ลออาลา ลาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับม้านะคะ แต่จะตัวเล็กกว่าม้าค่ะ ต่อไปค่ะ ทออาทา ทออาทา ทาหมายถึงทาสีค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่มที่ 6 ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้านี้เลยนะคะ หน้าที่ 14 ค่ะ เลขหน้าจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ หน้าที่ 14 เขาบอกว่าเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ เด็กๆชี้และอ่านตามค่ะ ตออาตา ตออาตา คำที่สองนะคะ ปอลออาปลา ปอลออาปลา คำต่อไปค่ะ ชออางอช้างไม่โทช้าง ชออางอช้างไม่โทช้าง ต่อไปนะคะ บออานอบานไม่โทบ้าน บออานอบานไม่โทบ้าน คำต่อไปค่ะ ดออาวอดาว ดออาวอดาว เรามาดูคำที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มออีมี งออางา มีงา อะไรมีงาคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ช้างมีงา เด็กๆก็เอาคำว่าช้างมาเขียนในช่องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชออางอช้างไม่โทช้าง ข้อที่สองนะคะ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ ไม่ม้วนนอนใน นออำนำไม่โทน้ำ อยู่ในน้ำ อะไรอยู่ในน้ำคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ปลาอยู่ในน้ำ เด็กๆก็เอาคำว่าปลา มาเขียนตรงนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่3นะคะ ชอไม่หันอากาศนอฉัน มออีมี ตออาตา สอองอสอง ฉันมีตาสอง มีตาสองอะไรคะ เก่งมากค่ะ ตาสองตา เราก็จะเติมคำว่าตาลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นฉันมีตาสองตา แบบนี้นะคะ ข้อที่4ค่ะ ยออายอยาย อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ ทออีทีไม่เอกที่ ยายอยู่ที่ ยายอยู่ที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ ยายอยู่ที่บ้าน เด็กๆก็เขียนคำว่าบ้านลงไปนะคะ บออานอบานไม่โทบ้านค่ะ และข้อที่5 ลออยอลอย อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ บอนอบน ทอองอทองไม่โทท้อง ฟออาฟ้าไม่โทฟ้า ลอยอยู่บนท้องฟ้า อะไรลอยอยู่บนท้องฟ้าคะ ดาวนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เขียนคำว่าดาวลงไป ดออาวอดาวนะคะ เสร็จแล้วถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆฝึกอ่านประโยคข้อที่1ถึงข้อที่5กับคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆอาจจะให้คุณแม่ขีดเส้นตรงนี้ให้นะคะ เพื่อชื่อของเราจะได้ตัวเล็กลงค่ะ และสวยงามด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งมาให้ teacher ดูกันด้วยนะคะ และวันนี้ teacher มีการบ้านฝากให้เด็กๆทำอีกหนึ่งหน้านะคะ นั่นคือหน้าที่ 5 ค่ะ เด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีตรงนี้มาให้ teacher ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสระอา สระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ แล้วสระอาจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะค่ะ วันนี้นะคะ teacher จอยก็ฝากเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำที่มีสระอา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ